นะครับบูชา นะครับที่นะครับด้านหน้าสรีระสังขารของหลวงปู่ นะครับหมอกรามธรรมโมอดีตบูรพาจารย์ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของวัดบางเตยกลาง ซึ่งนะครับเป็นตัวแทนให้คณะศิษยานุศิษย์นายคุณอาสวิงนะครับประธานคณะกรรมการของวัดบางเตยกลาง ก็จะได้เป็นนะครับสิริมงคลอันยิ่งใหญ่เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา
คุมิเข เต ภุมมาชายันตุนินามาเมสิลสังหังเตสังธรรมันจะสังขันตรัตนาตยาสสานุกังนะโม
สงนะครับเป็นพระสงฆ์ผู้ใหญ่ ตอนแรกบอกห้าสิบรูปนะครับไม่ถึงครับสี่สิบสี่รูป นะครับสังฆทานเองเสร็จแล้วพระสงฆ์โมทนา ต่อจากนั้นก็จะได้นะครับส่งน้ำน้ำจะได้รับพร อ่าลุกเลยพระพระคุณเจ้าด้านในยังไม่ได้ถวาย อ่าเชิญเลยครับ
ตังตุมังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรตุสัง
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุ โม เต ภวะ เน กา เสียงภังคยัง หังพลังสิริอายุจวันโนจะ
เพราะว่าจะ จนถึงปัจจุบัน นับวันนับเดือนนับปี ก็ได้ ห้าสิบแปดปีถ้าจะนับวันก็ เดี๋ยวพระสงฆ์รดน้ำขอพรเสร็จแล้วญาติโยมครับเข้ามาเลยครับ แล้วก็กระซิบนี้อ้าว รักกิจก้าวหน้าสถาผล มีโชคลาภร่มเย็นเป็นมงคลให้รวยร้นสุขสวัสดิ์วัฒนาทำบุญอายุวัฒนมงคลเดี๋ยวถ้าหกหกสิบปี เขาบอกว่าจะมีวัตถุมงคล เออเอาใครบรรดา
ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายอาตมาภาพพระครูวิสุทธิธีราจารย์เจ้าคณะตำบลกระแชงบ้านปทุมเจ้าวาดวัดบางเตยกลางวันนี้อาตมาภาพได้ทำบุญอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปีในวันนี้ได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ได้มีประธานมาท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีได้มาเป็นประธานในงานวันนี้อาตมาภาพก็ขอเจริญพรให้ญาติโยมทั้งหลายมีรองท่านผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีและก็ญาติโยมทั้งหลายศิษยานุศิษย์ที่ได้มาร่วมทำบุญอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปีในวันนี้ให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดสมมาตรปรารถนาทุกประการด้วยเทอญเจริญพร